เกษตรสร้างสรรค์ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านทีเลอเปอคี ตั้งอยู่ที่หมู่ 10 ตำบลแม่หลอง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ มีบทบาทในการจัดการศึกษาบนพื้นที่สูง การส่งเสริมให้ชุมชนกลุ่มเป้าหมายทั้งเด็กและผู้ใหญ่ มีความรู้ ทักษะในด้านต่างๆ ทั้งการพัฒนาตนเอง การพัฒนาทักษะชีวิต การพัฒนาอาชีพ เพื่อให้คนในชุมชนสามารถพึ่งพาตนเอง บนพื้นฐานคุณค่าดั้งเดิมตามบริบทของชุมชน ภารกิจหน้าที่สำคัญของครู สสช. ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยกระบวนการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง จึงต้องพัฒนา สสช. ให้สามารถพัฒนาเป็นศูนย์บริการความรู้ สามารถถ่ายทอดความรู้ด้านต่างๆ เพื่อขยายผลการพัฒนาจาก สสช. สู่ครอบครัวและชุมชน แนวปฏิบัติที่ดีด้านเกษตรกรรม เรื่อง เกษตรสร้างสรรค์ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านทีเลอเปอคี ได้พัฒนากิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะด้านการเลี้ยงสัตว์ การผลิตอาหารสัตว์แบบลดต้นทุน โดยใช้วัตถุดิบในชุมชนเป็นส่วนผสม ความสามารถในการขยายพันธุ์สัตว์เพื่อเพิ่มรายได้ และส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในท้องถิ่น และลดการพึ่งพาปัจจัยภายนอก โดยมีการดำเนินการในพื้นที่ สสช. ให้เป็นแหล่งเรียนรู้สาธิตการเลี้ยงสัตว์ เพื่อให้ผู้เรียนได้เห็นตัวอย่างและเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง
ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านทีเลอเปอคี ได้มีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพขึ้นในการเลี้ยงสัตว์ เช่น มีการเลี้ยงกบ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ รวมไปถึงการเลี้ยงปลาดุกนะครับ โดยได้มีการประสานงานกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นสถาบันวิจัยพหุศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ สำนักงานประมงจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อขอรับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตต่างๆ นะ โดยทางกลุ่มได้มีการดำเนินงานมาในช่วงเวลาระยะหนึ่ง พบว่าปัญหาก็คือหัวอาหารในการเลี้ยงสัตว์มีราคาที่สูงขึ้น ทางกลุ่มก็จึงมีความต้องการที่จะลดต้นทุน มีการสำรวจวัตถุดิบในชุมชน เพื่อนำมาเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์ ได้มีการทำต้นกล้วยหมัก การขยายพันธุ์แหนแดง รวมไปถึงการเพาะพันธุ์กบด้วยตัวเอง ให้สมาชิกกลุ่มเพิ่มศักยภาพในการพึ่งพาตนเอง ตามบริบทของชุมชน
กิจกรรมเกษตรสร้างสรรค์ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เพื่อลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ที่มีราคาสูง ด้วยการใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชน มาเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์ และส่งเสริมให้ผู้เรียนและชาวบ้านสามารถขยายพันธุ์สัตว์ เพื่อเพิ่มปริมาณสัตว์ให้เพียงพอต่อการบริโภคและจำหน่าย และเพิ่มขีดความสามารถของผู้เรียนและชุมชน ในการพึ่งพาตนเอง การกระจายรายได้สู่ชุมชน รวมถึงการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน
สำหรับกระบวนการจัดกิจกรรมนะคะ ครูร่วมกับผู้เรียนนะคะ ศึกษาวิเคราะห์ปัญหา ความต้องการเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่สชนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการลดต้นทุนในการผลิตอาหารสัตว์ เราจะขยายพันธุ์สัตว์สำรวจวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่จะได้นำมาทำเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์นะคะ ครูร่วมกับสมาชิกร่วมกันผลิต โดยมีการทำต้นกล้วยหมักการขยายพันธุ์สัตว์ และการปลูกต้นกล้วยนะคะนำอาหารลดต้นทุนที่ได้ค่ะไปใช้ในการเลี้ยงสัตว์ครูและสมาชิกผู้เรียนร่วมกันสรุปปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็สรุปรายงานผลการดำเนินงาน ปรับปรุงแก้ไขปัญหา พัฒนาต่อยอดโครงการร่วมกับสมาชิกกลุ่มโดยครูและผู้เรียนได้แบ่งหน้าที่กันทำเป็นประจำเพื่อสร้างพื้นที่การแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ร่วมกัน
การดำเนินงานนะคะมีจุดเน้นในการสร้างแหล่งอาหารโปรตีนให้แก่เด็กนักเรียนและชุมชนที่จะมีอาหารโปรตีนบริโภคนะคะ ทางนักวิจัยครูและชาวบ้านได้ร่วมกันวางแผนตั้งแต่เริ่มโครงการนะคะว่าเมื่อมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงสัตว์เนี่ยสิ่งแรกเลยที่จะต้องคิดวางแผนร่วมกันนั่นก็คือเรื่องการลดต้นทุนอาหารสัตว์นะคะ ดังนั้นภายใต้การดำเนินโครงการนี้จึงไม่อยากให้เป็นภาระของคุณครูและสมาชิกในกลุ่ม จึงเป็นที่มาของการส่งเสริมองค์ความรู้การลดต้นทุนอาหารสัตว์ โดยอาศัยการใช้ประโยชน์จากฐานทรัพยากรในชุมชนเป็นสำคัญค่ะในกระบวนการทำงานค่ะเราได้ใช้สสช.นะคะเป็นฐานการเรียนรู้อีกทั้งยังได้แบ่งปันองค์ความรู้ขยายผลสู่ชุมชนในอีกหลายพื้นที่ค่ะ
ด้วยกระบวนการการวางแผนร่วมกันของคนในชุมชนอย่างเป็นระบบ ตลอดจนการเสาะแสวงหาองค์ความรู้ด้านวิชาการ จากหน่วยงานภาคีเครือข่าย มาช่วยส่งเสริม สนับสนุน ส่งผลให้กิจกรรมเกษตรสร้างสรรค์ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านทีเลอเปอร์คี ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม
สำหรับผลที่เกิดขึ้นกับสมาชิกกลุ่มและชุมชนนะคะ 1. สมาชิกกลุ่มมีความรู้ทักษะในการผลิตอาหารสัตว์ลดต้นทุนโดยใช้วัตถุดิบในชุมชน เป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์ การขยายพันธุ์สัตว์ และนำความรู้ไปปรับใช้ในครัวเรือนค่ะ 2. สมาชิกกลุ่มได้มีสัตว์ไว้บริโภคในครัวเรือนและมีรายได้เสริมค่ะ 3. ชุมชนมีแหล่งเรียนรู้ในการศึกษา การผลิต การลดต้นทุนอาหารสัตว์เลี้ยง และการขยายพันธุ์สัตว์ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างชุมชนกับสู่การเรียนรู้ค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนในการทำกิจกรรมนี้นะครับ ผู้เรียนมีความรู้มีทักษะการทำอาหารสัตว์ลดต้นทุน การขยายพันธุ์สัตว์ การขยายพันธุ์แหนแดงนะและได้นำความรู้ไปปรับใช้ในครัวเรือนในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ ในส่วนของความภาคภูมิใจของครูในการทำโครงการนี้นะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ในเรื่องของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงดีเด่นส่วนที่2ก็ได้รับรางวัลแนวปฏิบัติที่ดีด้านเกษตรกรรมในระดับประเทศ ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานร่วมกันระหว่างครูสมาชิกกลุ่มชุมชน
ผลจากความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการจัดการศึกษาที่ควบคู่กับการพัฒนาครูของสสช.บ้านทีเลอเปอคี ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญในชุมชนแห่งนี้ การบูรณาการองค์ความรู้ด้านการเกษตรเข้ากับหลักสูตรการศึกษา ไม่เพียงแต่ช่วยยกระดับคุณภาพการเรียนการสอน แต่ยังส่งเสริมให้ผู้เรียนและชาวบ้าน ได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเป็นรูปธรรม ความสำเร็จนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในศูนย์การเรียนเท่านั้น แต่ได้แผ่ขยายสู่ทุกครัวเรือนในชุมชน ก่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคม ความสำเร็จของสสช.บ้านทีเลอเปอคี ได้กลายเป็นแบบอย่างแห่งความร่วมมือ และการพึ่งพาตนเองที่น่าภาคภูมิใจ ไม่เพียงแต่ความภาคภูมิใจของชุมชนแห่งนี้เท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับชุมชนอื่นๆ ทั่วประเทศ ในการริเริ่มโครงการพัฒนาที่ยั่งยืนของตนเอง โดยใช้การศึกษาเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างความหวังและโอกาสใหม่ๆ ให้กับชุมชนชายขอบทั่วประเทศ เพื่อก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสและยั่งยืนร่วมกันต่อไป